ร้านน้ำร้านหนึ่งที่เขาบอกกำลังมาแรงในโซเชียลเลยในตอนนี้นะครับเห็นแกแบบตักช็อตน้ำตาลแบบปุ้ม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 ก็เลยอยากมาลองว่างฮะตรงนี้ก็จะเป็นไอ้นี่นะร้านก๋วยเตี๋ยวไหหลำเขาบอกว่าเป็นของชอบของอาจารย์ชัชชาตินะครับเส้นแบบแน่นๆเลยนะเส้นอ่ะ เส้นเขาเต็มปากเต็มคำมากอร่อยนะอร่อยอ่ะ สวัสดีครับอยู่ผม ARTEAT-EATART นะฮะโหวันนี้ บอกเลยคลิปนี้ยอมเปียกวันนี้ยอมเปียกเลยดูลืมใส่นาฬิกาด้วยมานะฮะคือวันนี้ผมไปเห็นร้านน้ำร้านหนึ่งที่เขาบอกกำลังมาแรงในโซเชียลเลยในตอนนี้นะครับเห็นแกแบบตักช็อตน้ำตาลแบบปุ้ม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 ก็เลยอยากมาลองว่างนะฮะร้านที่ผมมาวันนี้ก็คือร้านป้านิดปากแดงกาแฟโบราณนมสด ไม่รู้ว่าชื่อร้านถูกหรือเปล่านะก็ตอนนี้นะเราอยู่กันที่ซอยมหัดนบ1นะครับสำหรับร้านเนี่ยร้านจะอยู่ก่อนถึงศาลเจ้าพ่อเสือตรงนี้ก็จะเป็นถนนมหัดนบนะฮะก็คือตรงเนี้ยร้านของกินร้านอาหารเด็ดๆเนี่ยเยอะนะตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณ จะบ่ายหนึ่งแล้วร้านนี้จะเปิดตั้งแต่ 6:30 ถึงบ่าย 3 โมงเปิดทุกวันนะครับก็ชื่อร้านป้านิดปากแดงกาแฟโบราณแหละน่าจะชื่อร้านเขานะฮะผมเห็นแบบลีลาการใส่น้ำตาลเนี่ยก็เลยอยากจะมาลองมั่งแล้วตอนนี้คนก็ยังต่อคิวอยู่นะตอนแรกบอกว่าคิดว่าฝนตกแล้วคนจะไม่ต่อคิวแต่ตอนนี้คนยังต่อคิวอยู่ซึ่งเห็นว่าถ้ามาตอนเช้าๆเนี่ยคนน่าจะต่อแถวยาวครับผมเดี๋ยวเราเดินไปเลยครับมาไม่ยากครับไม่ยากเดินมาเดินมา แต่ตอนนี้เราต้องไปต่อคิวก่อนมาต่อคิวก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้นี่นะร้านก๋วยเตี๋ยวไหหลำเขาบอกว่าเป็นไอ้นี่นะเป็นของชอบของอาจารย์ชัชชาตินะครับ ต่อคิวก่อน ตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้สั่งจะเป็นโกโก้กับชาไทยเดี๋ยวเราลองชิมกันแล้วทีเนี้ยคลิปมันจะสั้นไปใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปต่อร้านนี้อย่าไปดูคิวร้านนี้กัน
สองคนมีโต๊ะว่างอยู่
มีโต๊ะว่างพอดีเลยนี่เขาบอกว่าเป็นเกาเหลาน้ำใส
ดูเมนูที่โต๊ะก่อนไหมหรือว่าจะสั่งเลย
เดี๋ยวดูเมนูที่โต๊ะก่อนก็ได้ครับ
โอเคข้างในเลยครับพี่
ข้างในไปเข้ามา
เมนูจะมีสองหน้านะครับอันนี้คิวอาหารนะ
ครับผม
เดี๋ยวสักครู่มารับออเดอร์
ได้ครับผมครับ ขนมจีนไหหลำกะปิไหหลำ พอดีได้ชิมเดี๋ยวชิมนี่ก๋วยเตี๋ยวไหหลำเนี่ยมันจะมีทั้งน้ำข้นแล้วก็น้ำใสนะข้นน้ำใสแล้วก็มีแห้งด้วยไส้กระเพาะอุ้ยอยากกินทุกอย่างเลยอะเมนูมีค่อนข้างเยอะสำหรับร้านนี้นะครับระหว่างที่เรารอก๋วยเตี๋ยวนะครับเราก็มาชิมนี่ก่อนชาของป้านิดวันนี้นะครับคลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่าตั้งใจที่จะมาร้านใดร้านหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่ว่าร้านป้านิดอะตั้งใจมาแต่ว่าดูเหมือนมันจะสั้นผมก็เลยต่อร้านนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะคือที่คลิปป้าแกแบบว่าลันๆเลยเนี่ยก็คือเป็นการแบบว่าตักน้ำตาลแบบพุ่มพุ่มพุ่มคือเมื่อกี้ผมเห็นของฝรั่งอะที่เขาสั่งหรือของใครสั่งไม่รู้อะน้ำตาลนี่ครึ่งแก้วเลยนะครึ่งแก้วเลยนะ มันหวานนะ แล้วก็มันมีความหวานของนมด้วยอ่ะ เพราะว่าบ้านแกมีนมสดอยู่หน้าร้านอ่ะที่แบบว่าช้อนใส่เข้าทุกเมนู แล้วก็เมนูทุกเมนูของที่ร้านอ่ะ ถ้าเป็นน้ำเนี่ยจะ40 บาทหมดเลยนะทุกเมนู คือแล้วแบบว่าเขาถุงแบบมันเริ่มเลยอ่ะให้ดูสิ คือถุงเขาค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะฮะ แต่ก็แต่มันก็ไม่ได้หวานมากนะมันหวานนะมันหวานอยู่แล้วเพราะว่าน้ำตาลค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าผมไม่รู้สึกเลี่ยนอ่ะหรือว่าผมชอบ มันครีมๆเลยอ่ะมันมีนมด้วยนะมันไม่ได้หวานเนี่ยเดี๋ยวต้องลองชิม อืม อันนี้ไม่เดี๋ยวคนบอกว่ามากินแค่เป็นคอนเทนต์หรือว่ามากินแล้วก็ไม่มาซ้ำแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้หวานอะไรขนาดนั้นนะ หรือว่าเราเป็นคนชอบหวานแต่ผมเป็นคนชอบหวานอยู่แล้วแต่ถ้ามันหวานมากเราจะรู้เดี๋ยวลองกินโกโก้ดู สีเข้มข้นนะพี่ เนี่ยโกโก้ยิ่งแบบ อ๋อโกโก้หวานน้อย โกโก้ก็จะเข้มๆเลยหวานน้อยอันนี้หวานน้อยจริงอันนี้หวานน้อยอุ้ยคุณผมเอ้ยนะเขาชงน้ำอร่อยนะไม่ขี้เหร่นะเนี่ยคือหวานมากกับหวานน้อยอันนี้คือต่างกันชัดเจนเลยอันนี้หวานน้อยก็จะแบบยังมีแบบขมๆหน่อย โกโก้ครับผมโดยรวมแล้วผมว่าอร่อยครับมากินได้นะครับก็ร้านของป้านิดนี่น่าจะ 6:30 ถึง บ่าย 3 โมงนะครับที่ถนนมหรรณพก็คือตรงเนี้ยผมอยู่ระหว่างมหรรณพ1กับมหรรณพ2ก็คืออยู่ตรงกลางเลยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวที่เรากินตรงนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวไหหลำโกหลุนอยากแวะก็คือเดี๋ยวคลิปมันสั้นไปก็เลยแวะชิมซะหน่อยโอเคครับ นี่มาดูใกล้ๆดูดูฟองนี่ดู อันนี้ก็จะเป็นน้ำข้นอันนี้เป็นน้ำข้นหมูตุ๋นนะแล้วมีหมูกรอบมาให้ด้วย จริงอ่ะเขาต้องกินแบบกะปิ ดูกะปิครับ นี่ ถามว่าเราถนัดไหมเราก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราใส่ไปเลย1ช้อน2ช้อนอุ้ย ลืมอ่ะลืมชิมก่อนเลย <laughs> เราลองน้ำ น้ำก๋วยเตี๋ยวไหหลำเนี่ยมันจะหนืดๆนะมีเค็มหวานเข้มข้นแต่นี่เดี๋ยวเราพอเราลองคนกับกะปิไปน้ำจิ้มกะปิเครื่องปรุงก็จะมีพวกน้ำส้มนะครับพริกไทยหน่อยพริกไทย อันนี้ไม่รู้นะว่า ต้องยังไงแต่ว่าผมปรุงขอปรุงเป็นรสชาติของตัวเองก่อนแล้วกันจริงๆนี่น้ำตาลไม่อยากเติมแล้วนะเพราะว่าน้ำตาลนี่ได้จากป้านิดมาเยอะแล้วเมื่อกี้ก็คือปรุงให้สีมันน่ากินขึ้นให้มันแบบว่าเผ็ดดูเผ็ดๆหน่อย โอ้ยซิโก้เลยว่ะเส้นนี่เส้นแบบแน่นๆเลยนะเส้นอ่ะ เส้นเขาเต็มปากเต็มคำมาก อร่อยนะอร่อยอ่ะอันนี้เป็นเส้นขนมจีนแบบเส้นกลมใหญ่ๆดี หมูกรอบกรอบมากหมูกรอบหนังกรอบมากอร่อยอ่ะ ตัวหมูตุ๋นเขาดีนะเนี่ยเนื้อนุ่มนุ่มแบบกรุบๆเลยตัวหมูตุ๋นเขาอะ อร่อยอร่อยน้ำข้นอร่อยนะเขาเริ่มเก็บร้านแล้วอะนี่จะบ่าย 2หรือว่าเขาปิดบ่าย 2รวมซอสกะปิไหหลำสูตรเฉพาะของโกรุ่นเผ็ดเล็กน้อยวิธีในการเพิ่มรสชาติในชามไหหลำตักกะปิใส่ถ้วยน้ำจิ้มเพื่อจิ้มหมูตักกะปิลงในชามไหหลำ 2-3 ช้อนเมื่อกี้พี่ก็ใส่2ช้อนหรือถ้าใครจะตักแยกอ่ะแยกใส่นี่นะครับไว้จิ้มหมูกินต่างหากอ๋อมาลองหมูกรอบเปล่าๆหมูกรอบชิ้นค่อนข้างหนา ไม่จืดนะไม่จืด แต่หนังนี่กรอบเลยแล้วฝนก็ตกไม่หยุดเลยครับตอนนี้ทั้งวันแน่นอนดูทรง ร้านเปิด 8 โมงถึงบ่าย 3อยู่วันจันทร์ สี อร่อยเปรี้ยวๆเฟือ จากเค็มเนี่ยอันนี้จะเป็นน้ำใสนะครับ สงสัยวันนี้จะไม่น่าได้ไปไหนแล้วสั่งไปก่อนแล้ว น้ำใสคือ น้ำซุปนี่เหมือนแบบว่าได้กลิ่นแบบว่ากระเพาะแบบกระเพาะแล้วก็พริกไทยแบบเผ็ดๆเลยอ่ะน้ำใสต้องกินคู่กระเพาะกระเพาะน่ากินมาก อันนี้ของ น้องจ๋า เหมือนกำลังกินก๋วยจั๊บอยู่เลยอ่ะ อันนี้ก็สามารถใส่กะปิได้นะถ้าหากมันแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวธรรมดาไงผมมองว่าตัวน้ำใสเนี่ยตอนนี้นะผมสั่งเป็นน้ำใสกับน้ำข้นใช่ไหมตัวน้ำใสเนี่ยตอนนี้จะเหมือนกับกินพวกก๋วยจั๊บอยู่เลยก๋วยจั๊บน้ำใสพริกไทยเผ็ดๆนะถ้าอย่างนี้แล้ว รสชาติเขาก็จะเหนียวหนึบๆกรึบๆแบบใช้ฟันกัดก็คือกัดขาดเลยอร่อยส่วนตัวน้ำข้นเนี่ยก็จะนัวๆ นัวๆเหนียวๆแต่ว่าพอคนไปน้ำมันก็ไม่ได้เหนียวมากนะ ครับโดยรวมอร่อยมากสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือจริงๆอ่ะเราอ่ะอยากจะมากินป้านิดแต่ว่ากลัวคลิปมันสั้นเกินไปผมก็เลยแวะร้านนี้ให้เลยละกันเพราะว่าเคยเห็นเราซื้อเขาเคยรีวิวกันมาแล้วว่าเป็นร้านเด็ดของท่านชัชชาติผู้ว่า ก็เลยลองกินดูบ้างก็อร่อยอร่อยสมคำล่ำลือแล้วกันฮะก็สำหรับร้านนี้นะครับโกรุ่นเปิด 8 โมงถึงบ่าย 3 โมงหยุดทุกวันจันทร์นะครับผมก็อยู่ใกล้ๆกันเลยอยู่ใกล้ๆกับป้านิดเลยนะครับก็อยู่ถนนมหรรณพระหว่าง1กับ2ระหว่างซอย1กับซอย2หรือไม่ก็ทางตรงไปศาลเจ้าพ่อเสือถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเริ่มอิ่ม ยังไงก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ARTEAT-EATART นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครที่อยากดูว่าผมไปกินอะไรของอร่อยอร่อยร้านไหนที่ใครยังไม่เคยไปก็ลองเข้ามาดูช่องนี้ดูก่อนนะเผื่อมีแล้วก็ใครที่อยากให้ไปรีวิวร้านแบบว่าลับๆหรือว่า local หน่อยก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ